สวัสดีครับ พบกับ Channel เฮียหวังอ่างทองฟุตบอลตัวเด็ดประจำวัน ตัวเด็ดวันนี้ขอเลือกไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 9 ไบรท์ตันพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในคืนวันเสาร์ที่ 23 ตุลาคม เวลา 5 ทุ่มครึ่ง ไบรท์ตันแอนด์โฮฟอัลเบียนออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2021-2022 ได้ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยม เพิ่งแพ้ในเกมลีกไปแค่นัดเดียวเท่านั้น อยู่อันดับ 4 ของตารางมี 15 คะแนนจาก 8 นัด โดยไปรองผู้มาเยือนอย่างแมนซิตี้ที่อยู่อันดับ 3 แค่ 2 คะแนน นัดล่าสุดบุกไปเสมอนอริชมา 0-0 ลูกทีมของเกรแฮมพอตเตอร์มีเกมรับที่ยอดเยี่ยม เพิ่งเสียไปแค่ 5 ประตูเท่านั้นในฤดูกาลนี้ โดยถ้านัดนี้เอาชนะแมนซิตี้ได้ จะขึ้นไปอยู่อันดับ 3 ของตารางได้ทันที ในขณะเดียวกันฝั่งผู้มาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีเช่นกัน หลังจากเสมอกับลิเวอร์พูล 2-2 ที่แอนฟิลด์ลูกทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเอาชนะเบอร์ลี่ได้ 2-0 อยู่อันดับ 3 ของตารางพรีเมียร์ลีกตามหลังจากฝูงเชลซีแค่ 2 คะแนน ส่วนแมตช์กลางสัปดาห์เพิ่งบุกไปถล่มคลับบรูซมาในแชมเปี้ยนลีกด้วยสกอร์ 5-1 ในการพบกันครั้งล่าสุดเจ้าบ้านนกนางนวลไบรตันเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ได้ที่ Amex Stadium ด้วยสกอร์ 3-2 ในเดือนพฤษภาคมช่วงปลายฤดูกาลที่แล้ว ถือเป็นชัยชนะครั้งแรกหลังจากที่แพ้ต่อทีมแมนซิตี้มาถึง 8 เกมติดต่อกัน ฟอร์มการเล่น 6 นัดล่าสุดรวมทุกรายการไบรตันชนะ 3 เสมอ 3 ไม่แพ้เลยแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 4 เสมอ 1 และแพ้ 1 สภาพความพร้อมของทีม เจ้าบ้านไบรตันจะได้ทาริกแลมตี้แบ็คขวาตัวเก่งที่หายกลับมาจากการบาดเจ็บแล้ว เช่นเดียวกับอดัมเว็บเซอร์ก็พร้อมลงสนามในเกมนี้เช่นกัน ส่วนแดนนี่เวลเบกและสตีเฟนอาร์เซตยังต้องพักรักษาการบาดเจ็บอยู่ ในแนวรุกน่าจะยังยึดคู่หัวหอกตัวจริงอย่างนีโมเปและเลนโดรทอสซาเป็นแกนหลักต่อไป แม้จะไม่สามารถทำประตูได้มา 2 นัดติดต่อกันแล้วก็ตาม ฝั่งทีมเยือนเรือใบสีฟ้าจะไม่มีเฟอร์รานตอเรสกองหน้าทีมชาติสเปนที่บาดเจ็บข้อเท้า และยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตของจอห์นสโตนประกันหลังทีมชาติอังกฤษว่าจะพร้อมลงสนามนัดนี้ได้หรือไม่ โดยแกนหลักตัวอื่นๆ น่าจะลงสนามก็ได้ครบทั้งเควินเดอบรอยน์ แจ็คกรีลิช ฟิลโฟเดน กาเบรียลเคซุส และอิลคายกุนโดกัน ราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมเยือนแมนซิตี้ต่อลูกควบลูกครึ่ง คู่นี้ทีมเยือนแมนซิตี้เหนือกว่าแน่ แต่การจะบุกมายิงไบรตันที่มีเกมรับที่ดีให้ขาด 2 ประตูขึ้นไปไม่น่าง่าย ดูแล้วอาจทำได้แค่เบียดเอาชนะไปเท่านั้น โดยสกอร์น่าจะออกมาที่ไบรตันแพ้แมนซิตี้ 1-2 เพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียหวังแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่อยู่รองเจ้าบ้านไบรตันครับ